บทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด มังกรต่อสู้ สามพัน ตัว เมื่อได้ยินสี่คำนี้ทุกคนก็ตกตะลึงและต่างก็ร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เจียงเฟิง หลายคนถึงกับรู้สึกหวาดกลัว ต้นกำเนิดของเจียงเฟิงนี้คืออะไร ทำไมถึงมีไพ่โฮมากมาย แล้วไรเฟิลซุ่มยิงล่ะ เกินจริงไปหรือเปล่า นั่นคือปืนไรเฟิลนั่นคือมังกรสงคราม สามพัน ตัว เจ้าเห็นขยะแบบนี้เจียงเฟิงได้อย่างไร และเจ้ากำลังพูดถึงฝ่าบาท ฝ่าบาทหมายความว่าอย่างไร ใครบางคนตกตะลึง ใช่ฝ่าบาทหมายความว่าอย่างไรข้าไม่เข้าใจเลย คำว่า มังกรสงคราม สามพัน ตัว ช่างคุ้นหูยิ่งนักเจ้าเคยได้ยินมาจากไหน ใครบางคนตกตะลึงฉันเข้าใจแล้วจันลง สามพัน คนไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองกองทัพโลกเมื่อห้าปีก่อนหรือไม่ ราวกับว่าพวกเขาถูกชายตรงหน้าจับไว้ ทั่วๆไปล้วนหวาดกลัว ในความประทับใจของพวกเขา สามพัน จันลองเป็นชื่อที่หายไปนาน ทำไมมันปรากฏขึ้นอีกครั้งในขณะนี้ และที่เกินจริงไปกว่านั้นคือมังกรสงคราม สามพัน ตัวได้กลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเจียงเฟิงเจียงเฟิงผู้นี้ทรงพลังเพียงใดและเหตุใดเขาจึงทรงพลังได้ขนาดนี้ เขาจะทำให้มังกรสงคราม สามพัน ตัวเป็นลูกน้องของเขาได้หรือไม่ ขณะที่ทุกคนกำลังงุนงงผู้อาวุโสตงซึ่งถูกกระสุนเจาะข้อมือ ในที่สุดก็ได้หายใจและเงยหน้าขึ้นมองเซียวจ้าน เซียวจ้าน มังกรสงคราม สามพัน ตัว เขาเคี้ยวคำเหล่านี้พลางกัดฟันข้อมือของเขามีเลือดออกมากตัวสั่นแต่เขายังคงเงยหน้าขึ้นและมองไปที่เซียวจ้านในระยะไกล ดวงตาสีเลือดเป็นประกาย เซียวจ้านกำลังมองหาความตายจริงๆ ผู้อาวุโสตงมาจาก Dragon Slaying Hall ซึ่งเป็นองค์กรที่ลึกลับเป็นอันดับสองในต่างประเทศ และเขาเป็นผู้อาวุโสตงในบรรดาผู้อาวุโสทั้งสี่ของ Dragon Slaying Hall ไม่คาดคิด ฮิฮิเซียว ผู้นี้จานหยิ่งยโสเกินไปแม้ว่าเขาจะมีอำนาจมากในอดีตแต่เป็นเพียงในอดีตเท่านั้นไม่ใช่ในปัจจุบันเลยมังกรสงคราม สามพัน ตัวถูกละทิ้งไปนานแล้ว ทุกคนเยาะเย้ยและล้อเล่น ไม่มีใครคิดว่าเจียงเฟิงจะชนะได้ไม่มีใครเชื่อว่าเซียวจ้านจะชนะได้ พวกเขารู้สึกว่าแม้ข้อมือของผู้อาวุโสดงจะถูกกระสุนเจาะ แต่เขาก็ยังเป็นผู้ดำรงอยู่ที่ทรงพลังที่สุด ไม่มีแม้แต่คนเดียวความแข็งแกร่งของเขาถึงจุดสมบูรณ์แบบแล้วเป็นไปได้อย่างไรที่จะสูญเสียเซี่ยวจานเพียงคนเดียว ตอนนี้คุกเข่าลงและขอโทษผู้อาวุโสดงของเรา ไม่เช่นนั้นเจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน มีคนเย้ยหยัน ถูกต้อง ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นคนสามพันจานลองหรือผู้บัญชาการใหญ่เซี่ยวจานแต่ความแข็งแกร่งของคุณอ่อนแอเกินไปที่จะเป็นภัยคุกคามต่อผู้อาวุโสดงของเรายังสายเกินไปที่จะคุกเข่าและ ขอโทษถ้าคุณมาสายอีกคุณต้องตายแน่ๆทุกคนพูดติดตลกและไม่มีใครแม้แต่จะจริงจังกับเซียวจ้านแม้แต่เซียวจานและซังเกียนจานลองก็เป็นมหาอำนาจชั้นนำเหมือน ไม่มีใครอยากเชื่อว่าเซียวจ้านจะชนะได้พวกเขาค่อนข้างจะเชื่อว่าเอนเดอร์ดงเป็นคนฆ่าควอเตต ท้ายที่สุดผู้อาวุโสดงเป็นมหาอำนาจของดราก้อนสเลอิงพาเลสซึ่งเป็นองค์กรลึกลับแห่งที่สองในโลกโพ้นทะเล ฝ่าบาทเราจะจัดการกับคนเหล่านี้อย่างไรเซียวจ้านคุกเข่าข้างหนึ่งโดยไม่มองคนเหล่านี้เจียงเฟิงส่ายหัวเมื่อเขาได้ยินคำพูดในเมื่อคนกลุ่มนี้หยิ่งยโสมากมาฆ่าพวกเขาทั้งหมดกันเถอะ ฆ่าพวกเขาทั้งหมดทุกคนตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเจียงเฟิงอ่านนิยายมากเกินไป เมื่อเผชิญหน้ากับมหาอำนาจของดราก้อนสเลอิงฮอลล์ซึ่งเป็นองค์กรที่ลึกลับที่สุดเป็นอันดับสองในโลกโพ้นทะเลเขากล้าที่จะหยิ่งผยองเขาคิดว่าเขาอยู่ยงคงกระพันจริงหรือ โอเคดีมากไน พี่โด้งหัวเราะแม้ว่าข้อมือของเขาจะถูกเจาะด้วยกระสุนก็ตามแต่เขาก็ยังไม่รู้สึกอึดอัดแม้แต่น้อยมุมปากของเขาค่อยๆยกเย้ยหยันและดึงผ้าพันแผลออกจากแขนของเขาทันที ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หลังจากพันแผลที่ข้อมือเขายกข้อมือขึ้นทันทีและมองไปที่เจียงเฟิงคุณไม่คิดว่าฉันจะกลัวคุณเมื่อกระสุนนัดนี้เจาะข้อมือฉันหรือตอนนี้ฉันจะให้คุณเลือกคุกเข่ายอมจำนนหรือไม่ก็ยอมอยู่ ใต้เป้าของฉันหรือไม่ก็กัดลิ้นตัวเองแล้วฆ่าตัวตายแล้วไงล่ะสามตัวเลือกที่ฉันให้คุณนั้นดีใช่ไหมตอนนี้คุณมีสิทธิ์เลือกแล้ว เจียงเฟิงเย้ยหยันไม่ว่าจะมาอยู่ใต้เป้าของฉันในอดีตคุณจะคุกเข่ายอมจำนนหรือไม่ก็กัดลิ้นตัวเองตายฮิฮิการถอยทั้งสามที่คุณคิดไว้กับตัวเองก็ค่อนข้างดี ถ้าอย่างนั้นได้โปรดเริ่มการแสดงของคุณด้วยคุณเลือกอะไร ฉันอยากรู้อะไรผู้อาวุโสตงให้เจียงเฟิงสามทางเลือกมันทำให้เจียงเฟิงหันหลังกลับอีกครั้งเกลียดชังทุกคนตะคอกและสายตาที่เพิกเฉยของพวกเขาจับจ้องไปที่เจียงเฟิงทีละคน ฉันเกรงว่าเจ้าขยะตัวนี้ยังไม่ตื่นเขาโยนสามตัวเลือกนี้คืนให้เอนเดอร์ดงจริงๆเหรอเขาสมควรได้รับหรือไม่ทุกคนหัวเราะพวกเขามีความมั่นใจอย่างหาที่เปรียบมิได้ในตัวเอนเดอร์ดง ในทางตรงกันข้ามการแสดงของเจียงเฟิงเป็นลบในสายตาของพวกเขาแค่เศษขยะขนาดนั้นเอนเดอร์ดงกล้าคุกเข่ายอมจำนนได้อย่างไร เขาก็สมควรได้รับเช่นกันทุกคนไม่สนใจมันแต่ปากของเจียงเฟิงเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ฉันเลือก ฮิฮิฉันเลือกให้คุณตายผู้อาวุโสดงจ้องมองด้วยความโกรธและก้าวไปข้างหน้าโดยตรงดูเหมือนว่าเขาต้องการที่จะตบเจียงเฟิงให้ตายแต่ในขณะนี้ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าผู้อาวุโสดง เซียวจ้านความเร็วของเขาเร็วมากในพริบตาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าผู้อาวุโสดงผู้โกรธเกรี้ยวเอนเดอร์ดงตกตะลึงในความคิดของเขาความเร็วของเซียวจ้านเกือบจะถึงระดับหนึ่งแล้ว ความปลอดภัยอยู่เหนือจินตนาการของเขาสิ่งที่เหนือความคาดหมายยิ่งกว่านั้นคือผู้อาวุโสดงไม่ตอบสนองเมื่อเซียวจ้านต่อยเขาเขาถูกต่อยโดยตรงโดยเซียวจ้าน ก่อนตกลงสู่พื้นมือข้างหนึ่งของเซียวจ้านจับคอของผู้อาวุโสตงไว้แน่นบูมเซียวจ้านกดศีรษะของผู้อาวุโสดงลงกับพื้นโดยตรงในขณะนั้นผู้อาวุโสดงตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ สถานการณ์คืออะไรเมื่อมองไปที่ Dragon Slaying Hall ทั้งหมดศิลปะการต่อสู้ของเขาอาจไม่เพียงพอ แต่ภายนอกห้องโถงสังหารมังกรแน่นอนว่าเป็นการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งมากการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวเป็นอันตรายถึงชีวิต ครอบงำมากเกินไปมันเหมือนกับผู้ใหญ่กดขี่ข่มเหงเด็กด้วยมือข้างเดียวฉันไม่เชื่อเปิดมันผู้อาวุโสดงโกรธจัดและเขาระเบิดพลังภายในร่างกายของเขาโดยตรงจนสุดแรงในขณะนั้นแม้แต่เซียวจ้านก็ตกตะลึง เซียวจ้านไม่ทันตั้งตัวก็ถูกเอนเดอร์ดงต่อยโดยตรงร่างกายทั้งหมดถูกยกขึ้นไปในอากาศมันยังไม่ตกถึงพื้นผู้อาวุโสต้องเหยียบศีรษะของเซียวจ้านด้วยเท้าข้างเดียว เจ้าหนูสู้กับข้าเจ้ายังเด็กข้าสามารถข่มเหงเจ้าด้วยมือข้างเดียวเจ้ารู้ไหมเสียงอันดุดันของผู้อาวุโสดงยังคงอยู่ปากกระบอกปืนเย็นๆตีที่ด้านหลังศีรษะของเขาในขณะนั้นร่างกายของเขาแข็งทื่อ คุกเข่าลงเพื่อผู้บัญชาการของเราเสียงเย็นเหยียบดังออกมาจากปากด้านหลังเอนเดอร์ดงทุกคนมองไปข้างหลังด้วยความสยดสยองใครอีกที่ไม่ใช่เถี่ยหลงเฉิน คุกเข่าลงเพื่อนายพลผู้พ่ายแพ้คนนี้หรือฉันคิดว่าคุณกำลังหาเรื่องตาย ผู้อาวุโสดงตะคอกอย่างเย็นชาและหันกลับมาทันทีแต่ในวินาทีถัดมาไท่หลงเฉินก็เหนี่ยวไกโดยตรง กระสุนโลหะและกระสุนปืนที่คมชัดถูกผสมเข้าด้วยกันทันทีผู้ชมอยู่ในความโกลาหลเมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนก็ตกใจ บทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ในระยะทางสั้นๆมันยังคงเป็น Desert Eagle ที่แข็งแกร่งทุกคนมองไปที่เอนเดอร์ดงด้วยความกังวลใจภายใต้สถานการณ์เช่นนี้แทบไม่มีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาเกือบตายแน่ๆอย่างไรก็ตามในขณะนี้ใบหน้าของเถี่ยหลงเฉินแสดงร่องรอยของความตื่นตระหนก ความตื่นตระหนกนี้เพิ่งปรากฏขึ้นร่างของเขาลอยขึ้นไปในอากาศและบินตรงออกไปหลายสิบเมตร ก่อนลงจอดร่างที่สวยงามส่งกลิ่นหอมรุนแรงปรากฏขึ้นในสถานที่ที่ผู้อาวุโสดงเพิ่งอยู่ในขณะนี้เท่าต้องคุณสบายดีไหมดวงอาทิตย์ส่องไปที่ร่างของเฉียนหญิงสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนคือใบหน้าที่สวยงาม เป็นชายหนุ่มผิวขาวหน้าตาดีเอนเดอร์ดงหายใจเข้าลึกๆจากนั้นเขาก็สงบลงและร่างกายของเขาก็ยืดตรงขึ้นทันที เขาพูดอย่างเหนื่อยล้าผู้อาวุโสไซปล่อยฉันไว้คนเดียวฉันได้รับบาดเจ็บหนักและฉันก็ไม่มีกำลังรบมากนักในเวลาอันสั้น รีบไปฆ่าพวกมันทั้งหมดอย่าลืมฆ่าพวกมันทั้งหมดอัญญประกาศคู่ฉันตอนนี้ทำไม่ได้เอาละฉันจะต่อสู้เพื่อคุณ ในขณะที่เขาพูดผู้อาวุโสดงเกือบจะนั่งลงกับพื้นแม้ว่าการยิงเมื่อกี้จะไม่โดนหน้าเขาแต่ในช่วงสุดท้ายมันยังคงกระแทกเข้าที่ปอดของเขา ตอนนี้เขาหายใจเร็วขึ้นดูเหมือนว่าฉันจะอารมณ์เสียได้ทุกเมื่อผู้อาวุโสไซตกตะลึงและเธอมองไปที่ผู้อาวุโสดงอย่างเฉื่อยชาเขากัดฟันสีเงินอย่างแรงหล่อนโกรธ ในบรรดาผู้อาวุโสทั้งสี่ของดราก้อนสเลอิงฮอลล์ผู้อาวุโสสองคนทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกมีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด หลายคนถึงกับออกแบบท่าเต้นเบื้องหลังกล่าวว่าสิ่งที่ผู้สูงอายุควรมีขา แต่จริงๆแล้วทุกคนรู้สองคนนี้เป็นเหมือนพ่อและลูกสาวเอลเดอร์ดงนับถือเอลเดอร์ไซเป็นลูกสาวและผู้สืบทอดของเขาผู้อาวุโสไซนับถือผู้อาวุโสดงเป็นพ่อของเขาโดยธรรมชาติ เธอสูญเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็กและแม่ของเธอก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อเธอโตขึ้นเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยและรู้สึกว่าไม่มีใครในโลกที่จะปฏิบัติต่อเธอด้วยความจริงใจ ตอนนี้เห็นว่าผู้อาวุโสดงคนเดียวที่ใจดีกับเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเกือบตายเธอตื่นตระหนกจริงๆพวกเจ้าสองคนต้องตายผู้เฒ่าซีคำราม จากนั้นเธอก็ขยับเบาๆด้วยขั้นบันไดดอกบัวและเดินไปทางไทยลองเช่นอย่างต่อเนื่องไทยลองเช่นได้รับผลกระทบอย่างหนักในตอนนี้เขายังคงหอบอยู่แต่ไม่คิดว่าผู้อาวุโสไซจะฆ่าเขาแบบนั้นดุเดือดมาก แม้แต่เถี่ยหลงเฉินก็ทนไม่ได้อีกต่อไปเถี่ยหลงเฉินกัดฟันเนื่องจากผู้ชายคนนี้ต้องการตายด้วยตัวเองจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะนั่งนิ่งๆเขาก้าวไปข้างหน้าและต่อสู้กับผู้อาวุโสไซโดยตรงบูม แต่แค่เห็นหน้ากันร่างกายของเขาก็ออกมันตกลงสู่พื้นโดยตรงแพ้อีกแล้วและความพ่ายแพ้ก็จบลงด้วยดีเป็นที่ยอมรับไม่ได้ ผู้อาวุโสไซนี้แข็งแกร่งเกินไปดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสดงในบางด้านมีคนตกใจ คนที่รู้ข้อมูลวงในจำนวนมากกล่าวว่า แน่นอนผู้อาวุโสไซแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสดงความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสดงอยู่ที่พลังทำลายล้างของเขาพลังสังหารของเขาอยู่ที่จุดสูงสุดในบรรดาผู้อาวุโสทั้งสี่ แต่ร่างกายของผู้เฒ่าต้องมีอายุมากเกินไป ดังนั้นเขาจึงแทบจะตามความเร็วไม่ทัน สำหรับคนอื่นๆเขาไม่สามารถทำมันได้อีกแล้ว อัญญประกาศคู่ ดังนั้นความเร็วและความพินาศของผู้อาวุโสต้งจึงอยู่ที่จุดสูงสุดของพวกเขา สำหรับคนอื่นมันไม่ใช่ของคนอื่นเลย ฝ่ายตรงข้าม ทุกคนพยักหน้าเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เป็นเช่นนั้น